Chaichana จันทบุรีครับวันนี้เรามาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งให้คุณลูกค้าได้รู้จักครับผม คือเตาถังแตก นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำหกหัวครับผมหกหัวนะฮะคือแถวละสามมีสองแถวก็คือหกหัวเตาถังแตกเริ่มที่สามหัวก่อนนะครับสามหัวคือตัวเล็กสุดนะฮะสามหัวสี่หัวห้าหัวหกหัว แปดหัวมากสุดคือสิบหัวแถวละห้า นะครับผม ก็ตัวบล็อกนี่เป็นสแตนเลสนะฮะเราซื้อซื้อกับเรานี่นะฮะฝามีให้ด้วยกระทะมีให้ด้วยคุณมีแก๊สคุณเสียบใส่แก๊สตรงนี้ใช้ได้เลยนะฮะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมบางที่ขายเฉพาะโครงชุดนี้ไม่มีให้บางพ่อมีลูกค้ามาหาซื้อ นะฮะพวกนี้กระทะนี่เป็นเหล็กหล่อนะครับใช้ลืมนะฮะความหนาเกือบสิบมิลนะครับ ความหนานี่สิบมิลนะครับผมหนักมากนะอันนี้แล้วก็เหล็กนี่สังเกตว่ามันข้างในมันจะเรียบมากเลยครับผมก่อนใช้ก็ทำความสะอาดล้างฟงล้างแฟบขัดได้เลยนะฮะแล้วก็ใช้ไปขั้นตอนต่อไปคือล้างน้ำเปล่า ใช้สักประมาณหนึ่งเดือนตัวกระทะนี่จะดำเงาสวยเหมือนเคลือบเทฟลอนเลย แต่ว่าเป็นเหล็กนะฮะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ สาธิตการจุดก็ง่ายครับการจุดนะเราเปิดให้ดูอันหนึ่งก่อนนะก็ไม่มีอะไรข้างในเป็นแก๊สท่อสองท่อ นะครับผมเป็นสองท่อผ่านกลางเลยเป็นเป็นเหล็กแล้วเจาะรู เพราะว่าพิมพ์ถังแตกไม่ต้องการไฟแรงนะครับอย่าลืมไม่ต้องการไฟแรงครับผม ยิ่งทำเนี่ยตัวเหล็กจะอมความร้อนฉะนั้นถ้าไฟตรงนี้รูใหญ่เกินแรงเกินไป เวลาทำเดี๋ยวมันไหม้หมดนะเพราะเราจะต้องใส่ไส้โรยน้ำตาลโรยงานะเราไม่ต้องการไฟแรง นะก็คือเสียบสายแก๊สตามที่ให้มาตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับตัววาล์วเป็นทองเหลืองนะตัวท่อนี่ตัวนี้ตัวท่อที่แก๊สเข้านี่เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผมมีสองหัวนะฮะ นี่ผมเสียบสายเรียบร้อยแล้ว นะฮะการจุดก็เปิดหัวแก๊สนะฮะ นี่ครับติดแล้วครับนี่เห็นไหม นี่ติดแล้วเห็นไหมฮะแล้วจุดอีกหัวก็เราก็จุดไปด้านข้างก็มีที่ยิงนะฮะ ยิงด้านข้างก็ได้ครับ เนี่ยแป๊บเดียวจุดทีเดียวติดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะติดแล้วครับผม เนี่ยติดหมดเลยครับผมนี่ แป๊บเดียวก็ร้อนแล้วครับไฟมันจะไม่แรงครับแต่ว่าเวลาร้อนแล้วมันจะร้อนนาน นะครับผมแล้วก็เวลาทำก็สบายฮะเนี่ยฮะขายสบายเนี่ยวางเนี่ยแหมแป๊บเดียวร้อนจีเลยเนี่ยฮะร้อนมากเลยครับผม นะฮะ ก็ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้ฮะเลือกขนาดหลุม ตามความต้องการของคุณลูกค้าก็คือลูกค้าเยอะก็ใช้หลุมเยอะหน่อยนะเพราะถังแตกนี่ไม่ทำปุ๊บได้ปั๊บนะฮะต้องรอเวลาเผื่อเวลานิดนึง นะ ถ้าลูกค้ามุงมากๆก็ต้องใช้หลายหัวหน่อยนะครับเดี๋ยวลูกค้ารอนานๆรอไม่ไหว เดี๋ยวไปหาซื้อขนมอื่นกินหมดนะฮะก็ต้องเลือกตามที่ดูว่าลูกค้าในตลาดที่เราขายเนี่ยคนเยอะขนาดไหนนะครับผม ก็สนใจก็โทรนะฮะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเว็บแล้วครับเตาถังแตกพร้อมอุปกรณ์ครบชุด นะฮะตัวบล็อกเป็นสแตนเลสอย่างดีนะฮะใช้แล้วไม่มีสนิมนะครับพร้อมฝาครอบ ไปถึงเสียบสายแก๊สใช้ได้เลยนะครับผมก็ติดต่อได้ครับ ร้านไชยชนะจังหวัดจันทบุรีครับส่งทั่วประเทศครับขอบคุณครับ